เฮ้ยคืออะไรอ่ะพี่ฟิล์ม คืออะไรอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้
ตอนนี้พี่ฟิล์ม นี่มันซอมบี้ในเกม มายคราฟ ด้วยนี่
ใช่ใช่โฟกัสว่าแต่ใครสั่งมาเนี่ย
นั่นสิ พี่ฟิล์ม
หืม
แดดร่มแล้วว่าเราไปเล่นข้างนอกกันไหม
อืมก็ดีโฟกัส
โอเคไปพี่ฟิล์ม ไป
ไป
ว้าวไปแล้วพี่ฟิล์ม
ไปไป
โอ้เร็วมากเร็วมากโอ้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 แรงมากพี่ฟิล์ม ตามโฟกัสทันเปล่า
ทันทัน ดูดูอื
เฮ้ย
ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะ
อ
อืย่า
ม
พี่ฟิล์มตามทันเปล่า
เฮ้ยโฟกัสดูก่อน
อะไรพี่ฟิล์ม
เฮ้ยโฟกัสนั่นกล่องอะไรอ่ะ
นั่นสิ
ทำไมเมื่อกี้
แล้วมาอยู่ที่บ้านเราได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหขยับด้วยอ่ะ
นั่นสิพี่ฟิล์ม
ใช่เห็นใช่ไหม
เห็นสิพี่ฟิล์ม
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะโฟกัสว่านะต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่ๆเลยอ่ะเราลองเปิดดูไหม
เฮ้ยจะดีเหรอโฟกัสนี่กล่องใครก็ไม่รู้นะของพ่อหรือเปล่าของแม่หรือเปล่า ถ้าเกิดเราเปิดไม่ได้ขออนุญาตนี่จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรพี่ฟิล์มแค่เปิดดูเฉยๆ
เฮ้ยเอางั้นเหรอโฟกัส
อืม
แต่เอาจริงๆฟิล์มก็อยากรู้นะว่าในกล่องคืออะไรอ่ะ งั้นกัสเปิดเลย
พี่ฟิล์มเปิดเลย
อ้าวทำไมอะกัสก็ไปเปิดสิ
พี่ฟิล์มเปิดเลย
ไม่เอาอะกัสเราไปเปิด
งั้นยิงฉุบกันไหมล่ะใครชนะเปิด
มา ก็ได้ใครเลยนะ
ยี ใครชนะเปิด
ได้
ฉุบ ฉุบ
โอเคเปิดก็ได้
โอเค พี่เปิดนะ เฮ้ยโฟกัสอยู่ไกลๆก่อนดีกว่า คืออะไรพี่ฟิล์มเฮ้ยคืออะไรอ่ะพี่ฟิล์ม คืออะไรอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้
ตอนนี้พี่ฟิล์ม นี่มันซอมบี้ในเกม มายคราฟ ด้วยนี่
ใช่ใช่โฟกัสว่าแต่ใครสั่งมาเนี่ย
นั่นสิแล้วเราลองเข้าไปดูไหมพี่ฟิล์ม
เออเป็นโมเดลหรือเปล่า
เออนั่นสิใหญ่ด้วยนะไปไปไป ดูเร็ว
โมเดลหรือเปล่าเนี่ยโฟกัสเหมือนจริงมากเลยเนี่ย
นั่นสิ ลองจับดูไหมแตะๆดู
เอาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยโฟกัสแถมไปด้วยอ่ะ
เฮ้ย นั่นสิพี่ฟิล์มนั่นไม่ใช่โมเดลแล้วนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่าของจริงอ่ะ
เฮ้ยพี่ฟิล์มของจริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ฟิล์มลุกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย หนีสิพี่ฟิล์มจะรอทำไมล่ะโฟกัสไปก่อนนะพี่ฟิล์ม
เฮ้ยโฟกัสเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยเดินมาแล้ว รอด้วยครับ วิ่งหนีดีกว่า
ไปไปไปเร็ว พี่ฟิล์มทำไงดีอ่ะ
ขึ้นรถ ไปเร็วโฟกัส เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไงดีโฟกัส
นั่นสิพี่ฟิล์มเราทำยังไงกันดีอ่ะ
ไม่รู้ว่าโฟกัส
โฟกัสก็หายใจไม่ออกแล้วพี่ฟิล์ม
นั่นดิ
ทำยังไงดีอ่ะ
โอ้ย
โอ๊
อือโฟกัสเสียงคุยกระจกแสบหูมากเลยอ่ะ
ย น่าจะพี่ฟิล์มเสียวฟันมากเลยอ่ะโอ๊ย
อืมอุ้ยเสียวฟันมากเลยอ่ะ โฟกัสเราคงอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะเราคงต้องออกแล้วล่ะ
น่าจะ น่าจะพี่ฟิล์มจะออกยังไงอ่ะ
เปิดประตูออกไปเลยหาทางอื่นโฟกัส
โอเค พี่ฟิล์มมาเร็ว เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโฟกัสเดี๋ยวก่อน มานี่
อะไรพี่ฟิล์ม
โฟกัสถึงที่ได้ออกแล้ว
คิดอะไรอ่ะ
นี่เห็นถังไหมโฟกัส
เห็นสิพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มจะเอามาทำอะไร
นี่นะ
ถัง
เดี๋ยวฟิล์มอ่ะจะจับถังนอนใช่ไหมแล้วก็กลิ้งไปโดนซอมบี้มายคราฟ
อ๋อซอมบี้จะได้ล้มใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ถูกต้องเลยโฟกัส
ดีเลยพี่ฟิล์ม
งั้นมาเราจังหวะก่อน
เอ๊ะ เฮ้ย
เฮ้ยเอานะโฟกัส
ไปแล้วฟิล์ม
หนึ่งสองเฮ้ย
ไป
เย้
เย้
เรียบร้อยโฟกัสแทงมือแทงมือเอ้ย
ได้พี่ฟิล์ม อีกข้างอีกข้างอีกข้าง
เฮ้ยโฟกัสมันลุกมาแล้ว
เฮ้ยพี่ฟิล์มซอมบี้ลุกทำไงอะ
ทำไงดีอะ เฮ้ยโฟกัสโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโฟกัสซอมบี้เอาคืนอะ
นั่นสิพี่ฟิล์มไปแล้ววิ่งหนีกันเถอะ
ไปเร็วโฟกัส ตามมาแล้ว
พี่ฟิล์มโฟกัสกลัวจะทำยังไงกันดีอะ
นั่นสิพี่ก็กลัวเหมือนกันอะ ดูสิโฟกัสกกระจกเต็มไปหมดเลยอะหุยวันนี้นะเราคงออกไปไหนไม่ได้แน่ๆเลย
นั่นสิพี่ฟิล์มเราคงต้องติดอยู่ในนี้นี่แหละ
เอาไงดีอะโฟกัส
นั่นสิพี่ฟิล์มอ๋อ ไหนๆแล้วก็ติดอยู่ในนี้แล้วแหละพี่ฟิล์มงั้นเดี๋ยวเราหาข้อมูลกำจัดซอมบี้กันไหม
ก็ดีนะโฟกัส ไป
วิงั้นเริ่มหาเลยดีกว่า วิธี กำจัด ซอมบี้ ที่ไหนดีเนี่ย ไหนดี
นี่ไงโฟกัสมันเจอแล้ว
อะไรพี่ฟิล์ม
นี่ไงเขาบอกว่าซอมบี้อ่ะกลัวแสงแดด
อ๋อจริงด้วยพี่ฟิล์มซอมบี้กลัวแสงแดดแล้วตอนนี้เย็นแล้วพี่ฟิล์มเราจะไปหาแสงแดดที่ไหนล่ะ
อืม ใช้ไฟไหมโฟกัส
เฮ้ยก็ดีพี่ฟิล์ม
เนี่ยนี่นะใช้ไฟเนี่ยที่เรามีอ่ะ
ไหนไหนไหน
นี่ไง
เฮ้ย อันนี้แหละพี่ฟิล์มรับรองซอมบี้อ่ะตายแน่
ใช่ ใช่เราจะใช้แสงเนี่ยส่องเข้าไปในซอมบี้สาดแสงเข้าไปซอมบี้นะต้องมองเท่งแน่นอน
ใช่ไปไปไป เร็วเร็ว
มามามาโฟกัสแกะนี่กัน
ได้ได้ได้จับให้
โอ้ยหืมแสงเข้าตาทีนี้นี่ขนาดแค่นี้ยังแสบตาโฟกัส
พี่ฟิล์ม
ถ้าเกิดซอมบี้โดนนะ
โอ้จะแสบตาขนาดไหนเนี่ย
จะไม่เหลือ
ได้
มาโฟกัส หนึ่งสองสาม
เฮ้
เฮ้ย
ย
ได้ผลนิดนึงอะโฟกัส
พี่ฟิล์มโอ้โหดูสิ
นี่ซอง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 
นี่โฟกัสขอบ้างโฟกัสขอบ้าง
อ่ะ
นี่ใกล้ๆเลยพี่ฟิล์ม
โฟกัสถึงว่านะเราต้องเพิ่มไฟ
พี่ฟิล์มสุดเลย
เอาสุดเลยนะ
สุดเลย
หนึ่งสองยาว
เฮ้ย เจ๋งเลยพี่ฟิล์ม เฮ้ยพี่ฟิล์มซอมบี้ไปกันหมดแล้วอะเราไปตามกันไหม
ไป อืม
เฮ้ย เฮ้ยพี่ฟิล์มเอ้ยนี่ นี่แน่
นี่นะ
นี่
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กันเอาไปกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยเฮ้ย เย้ เย้พี่ฟิล์มซอมบี้ตายแล้ว ดูสิพี่ฟิล์มเหลือแต่หัวซอมบี้อ่ะ
นั่นสิ
อืมในที่สุดแล้วก็กำจัดซอมบี้ได้แล้วพี่ฟิล์ม
ใช่โฟกัสแท็กมือ เอ้ย
ข้างข้างข้าง
อ่ะ อ่ะ
ข้าง
พอแล้ว
อ่า
ไป
ไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเนาะ
ไปโฟกัส